เงินแผ่นดินคือเงินของประชาชนทั้งชาติ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการปกป้องรักษาเงินแผ่นดิน ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน และต่อจากนี้ขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงนะคะนันประภัสเฉลิมสินหิรัญรับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ เราจะเจอกันเป็นประจำนะคะ วันพฤหัสบดีสามทุ่มถึงสามทุ่มครึ่งค่ะ กับเรื่องราวการทำงานของสตงนะคะ และวันนี้ดิฉันมาพร้อมกับคุณธนภัทรปัญญาเฟื่องค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนันประภัส
วันนี้เรื่องราวที่เราจะนำมาคุยกันนะคะ เป็นกรณีศึกษา
อ่าใช่ครับคือเป็นกรณีศึกษาเกี่ยวกับการตรวจสอบเชิงป้องกันนะครับของสตงซึ่งการตรวจสอบเชิงป้องกันเนี่ยเป็นลักษณะการตรวจสอบหนึ่งที่สำคัญของสตงเหมือนกันโดยปกติแล้วนะครับการตรวจสอบโดยทั่วไปเนี่ยก็จะตรวจตั้งแต่ตรวจภายหลังการเสร็จสิ้นโครงการแต่สตงเนี่ยครับก็มีการตรวจสอบตั้งแต่เริ่มโครงการจนสิ้นสุดโครงการเหมือนกันรวมถึงระหว่างการดำเนินโครงการด้วย
สำหรับวันนี้นะคะ กับเรื่องราวของการตรวจสอบเชิงป้องกันกรณีศึกษานั้น เราได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบพิเศษที่สอง อยู่กับท่านผอ.ภูวดลภูบุญเติมอยู่ในสายกับเรานะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนันประภัสและคุณธนพัฒน์และสวัสดีผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับผมภูวดล ภูลเติมผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบพิเศษที่สองครับ
ค่ะ เมื่อสักครู่นี้คุณธนพัฒน์เกริ่นนำไปว่าเดี๋ยวนี้สตงก็จะมีการทำงานในลักษณะของการตรวจสอบ ตั้งแต่เริ่มโครงการเพื่อป้องกัน ลักษณะของการตรวจสอบเชิงป้องกันเนี่ยค่ะ เป็นแบบไหนคะ และจริงๆแล้วมีความสำคัญกับเรื่องราวของการดูแลงบประมาณแผ่นดินยังไงคะ
ครับผมขอนำเรียนทำความเข้าใจเกี่ยวกับงานตรวจสอบเชิงป้องกันก่อนนิดหนึ่งนะครับว่างานตรวจสอบการใช้จ่ายเงินแผ่นดินของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินหลักๆมีอยู่สามลักษณะงานตรวจสอบก็คือหนึ่งงานตรวจสอบงบการเงินสองงานตรวจสอบผลสัมฤทธิ์ประสิทธิภาพในการดำเนินงานหรือเรียกสั้นๆว่าการตรวจสอบดำเนินงานและสามคืองานตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมายซึ่งงานตรวจสอบที่กล่าวมาเนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ยเราจะทำการตรวจสอบเมื่องานหรือโครงการนั้นแล้วเสร็จครับส่วนกรณีงานตรวจสอบเชิงป้องกันเนี่ยเป็นเรื่องของการตรวจสอบในลักษณะงานโครงการนั้นๆที่อยู่ระหว่างดำเนินการของหน่วยรับตรวจงานนั้นยังไม่แล้วเสร็จครับเช่นถ้าเป็นกรณีงานก่อสร้างก็อยู่ระหว่างการดำเนินการก่อสร้างถ้าเป็นเรื่องของการจัดซื้อก็อยู่ระหว่างการดำเนินการจัดซื้องานตรวจสอบเชิงป้องกันเนี่ยมีวัตถุประสงค์หลักในการตรวจสอบก็เพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับเงินของทางราชการหรือเงินของแผ่นดินหรือเพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับงานโครงการที่จะทำให้ไม่บรรลุผลสัมฤทธิ์ตามวัตถุประสงค์โครงการที่กำหนดไว้และในการตรวจสอบเชิงป้องกันเนี่ยผู้ตรวจสอบต้องมีประสบการณ์พอสมควรนะครับว่าสิ่งที่เห็นสิ่งที่พบหรือสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยสามารถพิจารณาไปถึงอนาคตว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างโดย การพิจารณาข้อมูลในปัจจุบันเป็นพื้นฐานบวกกับประสบการณ์ของผู้ตรวจสอบเมื่อปัจจุบันเป็นอย่างนี้แล้วอนาคตอะไรจะเกิดขึ้นได้บ้างเนี่ยอนาคตจะเป็นอย่างไรผู้ตรวจสอบสามารถพิจารณาได้โดยอาศัยประสบการณ์และข้อมูลที่มีอยู่ในปัจจุบันถึงจะแสดงความเห็นในการตรวจสอบนั้นได้ขอยกตัวอย่างนะครับคุณนันทพัฒน์ครับกรณีการรับเงินและการนำส่งเงินของเจ้าที่ผู้มีหน้าที่โดยหลักเมื่อรับแล้วเนี่ยต้องนำส่งภายในวันนั้นๆหรือถ้าส่งไม่ทันเนี่ยต้องนำส่งในวันรุ่งขึ้นหากตรวจพบว่าเจ้าที่ไม่ถือปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ดังกล่าวผู้ตรวจสอบสามารถแสดงความเห็นกรณีการปฏิบัติดังกล่าวนั้นว่าอาจจะมีความเสี่ยงที่จะเป็นช่องทางหรือสาเหตุให้เจ้าที่ที่เกี่ยวข้องนั้นกระทำไม่สุจริตกับเงินนั้นได้ไม่ว่าจะเป็นการยักยอกเงินหรือการทำความเสียหายหรือถูกคนอื่นลักไปหรือขโมยไปได้อย่างเนี้ยหรือถ้าอีกกรณีหนึ่งการตรวจสอบงานก่อสร้างเนี่ยในขั้นตอนของการบริหารสัญญางานจ้างก่อสร้างที่กำหนดให้ต้องมีผู้ควบคุมงานหากการตรวจสอบพบว่าผู้คุมงานไม่ทำหน้าที่โดยไม่ได้ไปควบคุมงานก่อสร้างณหน้างานสถานที่ก่อสร้างเนี่ยหรืออาจไปบ้างไม่ไปบ้างเนี่ยเขียนรายงานการปฏิบัติงานของผู้รับจ้างไม่ครบถ้วน
ค่ะ
ว่าในแต่ละวันผ่านไปผู้รับจ้างได้ทำอะไรไปบ้างเนี่ยทำอย่างไรใช้วัสดุอะไรเกี่ยวกับงานก่อสร้างนั้นหรือบางครั้งอาจจะเขียนรายงานแบบไปวันๆว่ากรณีวันนี้เขียนบอกว่าฝนตกวันนี้ฟ้าใสวันนี้แดดออกมีคนงานสิบคนมีรถบรรทุกสองคันโดยไม่ได้บอกให้เห็นว่าในแต่ละวันผู้รับจ้างทำอะไรได้บ้างอย่างเงี้ยและไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่างานก่อสร้างเป็นอย่างไรมีความคืบหน้ามากน้อยแค่ไหนมีปัญหาอุปสรรคอย่างไรลักษณะอย่างนี้ย่อมส่งผลไปถึงกรรมการตรวจการจ้างโดยมีความเสี่ยงหรือโอกาสที่งานนั้นจะมีการกระทำที่ไม่เป็นไปตามแบบรูปรายการหรือสัญญาหรือมีความต้องการครบถ้วนหรือกรรมการตรวจรับเนี่ยจะตรวจรับกันอย่างไรนี่เป็นความเสี่ยงความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตกับเงินแผ่นดินที่เราพูดถึงในเชิงป้องกันนี่ครับคุณนันทพัฒน์ครับ
ค่ะ
เพื่อประกอบความเข้าใจนะครับ ทราบมาว่าล่าสุดเนี่ยมีการตรวจสอบเชิงป้องกันอยู่เรื่องหนึ่ง คือการตรวจสอบการดำเนินงาน โครงการประกวดราคาจ้างตกแต่งภายใน พร้อมระบบประกอบอาคารที่ทำการของหน่วยงานราชการแห่งหนึ่งเนี่ยครับกรณีศึกษาตัวนี้ครับมันมีที่มาที่ไปอย่างไรครับ เราถึงเข้าไปตรวจสอบเชิงป้องกันในโครงการนี้ครับ
ขอนำเรียนคุณธนพัฒน์อย่างนี้นะครับว่าไอโครงการนี้ทางสำนักตรวจสอบสตงเราเนี่ย ได้รับข้อมูลว่ามีหน่วยงานหนึ่งเป็นหน่วยงาน เอ ได้ทำการประกวดราคาจ้างตกแต่งภายในอาคารด้วยวิธี e-bidding วงเงินงบประมาณแปดร้อยล้านบาทเขาให้ข้อมูลว่าหน่วยงานพิจารณาผลการประกวดราคาไม่ถูกต้องตามระเบียบของทางราชการและอาจทำให้เกิดความเสียหายต่อเงินแผ่นดินขอให้สตงเนี่ยไปทำการตรวจสอบโครงการนี้ด้วยเพื่อรักษาผลประโยชน์ของทางราชการเนี่ยเมื่อ เราได้รับข้อมูลไว้ทางสำนักตรวจสอบของเราก็ได้เข้าไปตรวจสอบเรื่องดังกล่าวและพบว่าในกระบวนการจัดหาผู้รับจ้างเนี่ยตามประกาศประกวดราคาเนี่ยได้กำหนดเงื่อนไขเกี่ยวกับอันของผู้ยื่นข้อเสนอราคาว่าผู้ยื่นข้อเสนอต้องมีผลงานก่อสร้างประเภทเดียวกันกับงานที่ประกวดราคาจ้างก่อสร้างในวงเงินไม่น้อยกว่าสามร้อยล้านบาทต่อสัญญาจ้างฉบับเดียวและเป็นผลงานที่เป็นคู่สัญญาโดยตรงกับหน่วยงานของรัฐหรือหน่วยงานเอกชนที่หน่วยงาน A เชื่อถือหน่วยงาน A ก็ก็หมายความว่าหน่วยงานเจ้าของโครงการนะครับคือเป็นโครงการที่ที่เราตรวจพบการกำหนดเงื่อนไขผลงานก่อสร้างในการประกวดราคาของหน่วยงานราชการกำหนดไว้เนี่ยโดยเนื้อหาสาระเนี่ยมันกำหนดได้แต่เมื่อกำหนดแล้วเนี่ยก็ต้องถือปฏิบัติตามเงื่อนไขที่หน่วยงานกำหนดนั้นด้วย ครับเรามีข้อมูลพอประมาณก็เลยเลยเข้าไปดูว่ารายละเอียดเป็นยังไงอย่างนี้นะครับ
แล้วการกำหนดผลงานการก่อสร้างเนี่ยครับคือสามารถกำหนดได้แล้วจะกำหนดอย่างไรนะครับให้มันถูกต้องตามหลักเกณฑ์ของกรมบัญชีกลางอะครับผอ
หากหน่วยงานมีความประสงค์จะกำหนดเงื่อนไขเกี่ยวกับผลงานจ้างก่อสร้างของผู้ที่จะยื่นข้อเสนอราคาเนี่ยก็กำหนดได้โดยให้กำหนดได้แต่ต้องไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณเช่นโครงการก่อสร้างนี้ตามประกาศงานจ้างก่อสร้างหน่วยงาน A เนี่ย ได้รับจัดสรรงบประมาณมาแปดร้อยล้านบาทกำหนดผลงานก่อสร้างไว้จำนวนสามร้อยล้านบาทถือว่าไม่เกินร้อยละห้าสิบของงบประมาณคือแปดร้อยล้านใช่ไหมครับการกำหนดน้อยกว่าได้แต่จะกำหนดเกินร้อยละห้าสิบของงบประมาณที่จะจัดหาครั้งนั้นอ่ะไม่ได้เป็นข้อห้ามหลักการก็คือจะกำหนดเท่าใดเนี่ยก็ให้เป็นไปโดยดุลพินิจของหน่วยงานน้อยกว่าได้มากกว่าถือว่าไม่ชอบครับคือการกำหนดผลงานในการเสนอราคาจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับกรณีอย่างเงี้ยเมื่อเมื่อขอเพิ่มเติมนิดนึงเมื่อหน่วยงานได้กำหนดเงื่อนไขเกี่ยวกับผลงานที่จ้างก่อสร้างของผู้ที่มีสิทธิ์จะยื่นข้อเสนอราคาไว้ในการประกวดราคาแล้วเนี่ยพอถึงขั้นตอนการพิจารณาเอกสารหลักฐานเนี่ยหน่วยงานก็จะต้องพิจารณาเอกสารหลักฐานนั้นให้เป็นไปตามเงื่อนไขที่ตนกำหนดไว้ด้วยนะครับ
ในส่วนของการกำหนดผลงานเนี่ยนะคะ ที่ผู้เสนอราคานำมายื่นเนี่ยนะคะ ถ้าบอกบอกว่าเป็นผลงานก่อสร้างประเภทเดียวกัน เขาจะพิจารณาอะไรกันยังไงอะคะเนี่ย
ในเรื่องของการพิจารณาประเภทผลงานเนี่ยว่าเป็นผลงานประเภทเดียวกันหรือไม่เนี่ยหลักๆเนี่ยมันก็จะพิจารณาอยู่ประมาณสามประเด็นหนึ่งก็คืองานก่อสร้างในส่วนโครงสร้างหลักต้องเป็นประเภทเดียวกันเช่นงานอาคารเนี่ยผลงานก็ต้องเป็นอาคารงานถนนคสลเนี่ยผลงานก็ต้องเป็นถนนคสล
ครับ ครับ
งานชลประทานผลงานก็ต้องเป็นงานชลประทานเช่นกันและอีกองค์ประกอบหนึ่งก็คือต้องมีเทคนิคในการก่อสร้างเหมือนกันหรือคล้ายกันหมายความว่ามีการใช้เครื่องมือเครื่องไม้มีขั้นตอนกระบวนการก่อสร้างมีเทคนิคหลักวิชาช่างเหมือนกันครับแล้วก็อีกองค์ประกอบหนึ่งก็คือมีวัตถุประสงค์ในการใช้งานประเภทเดียวกันต้องพิจารณาเพิ่มเติมอีกว่าผลงานที่ผู้เสนอราคาเสนอเข้ามาน่ะผลงานนั้นต้องเป็นสัญญาเดียว
ครับ
งานนั้นต้องต้องแล้วเสร็จและมีการตรวจรับไว้แล้วและ จะให้ดีเพิ่มไปอีกนะครับในทางตรวจสอบเนี่ยก็ก็อยากให้ หน่วยรับตรวจหรือหน่วยงานภาครัฐต่างๆเนี่ย ควรที่จะสอบยันหนังสือรับรองผลงานกับหน่วยงานที่ออกหนังสือนั้นด้วยนะครับอันนี้อันนี้คือคือคือการพิจารณาประเภทของผลงานที่ต้องเอา นำมาเสนอกับหน่วยงานภาครัฐนะครับ
ครับ แล้วจากกรณีศึกษาเนี่ยครับ ผลการตรวจสอบเนี่ยเราพบว่ามันเป็นยังไงบ้างครับ
ในโครงการดังกล่าวเนี่ยข้อเท็จจริงที่ที่ทางสำนักตรวจสอบได้ได้พบได้เห็นเนี่ยก็มีอยู่ว่าเนี่ย หน่วยงาน เอ ที่เรา ให้ชื่อสมมุติไว้ตั้งแต่ต้นเนี่ยว่าดำเนินการจ้างเหมาตกแต่งภายในอาคารสำนักงาน
ครับ
ด้วยงบประมาณแปดร้อยล้านบาทเนี่ยนั้นเนื้องานส่วนใหญ่จะเป็นงาน ระบบสารสนเทศ แล้วก็ประมาณสามร้อยล้าน
อือฮึ
บาท
ครับ
คุรุภัณฑ์จัดซื้อมาพร้อมติดตั้งเนี่ย หรือที่ ภาษาช่างเนี่ยเขาจะเรียกว่าคุรุภัณฑ์ลอยตัวเนี่ย
อา
มีประมาณห้าร้อยล้านบาท
ครับ
แล้วก็กำหนดผลงานไว้ที่ สามร้อยล้านบาทที่ที่เรากล่าวไว้ตั้งแต่ต้นน่ะผลงานอันนี้คือคือใช้ได้
ครับ ครับ
ผู้ตรวจ ผู้เสนอราคาเนี่ย สมมติว่าเป็นเป็นบริษัทปอก็แล้วกัน ได้ยื่นเสนอผลงาน เป็นหนังสือรับรองผลงานจาก หน่วยงาน บี หน่วยงาน
อา
บี ก็คือเป็นหน่วยรายการเหมือนกันเนี่ย
ครับ
รับรองออกหนังสือรับรองให้ให้บริษัทกในวงเงินสี่ร้อยล้านบาท
ครับ
เสนอราคา ค่าก่อสร้าง ในครั้งนี้น่ะ ประมาณเจ็ดร้อยล้านบาทนะซึ่งเป็นราคาที่ที่ต่ำกว่างบประมาณงบประมาณมีแปดร้อยเสนอมาเจ็ด
ครับ อาครับ
เจ็ดร้อยล้านแล้วก็เป็นราคาต่ำสุดในการ
อืม ครับ
เสนอราคาแข่งขันกันครั้งนี้ คณะกรรมการพิจารณาได้ตรวจเอกสารและรับรองว่าถูกต้องเป็นไปตามประกาศมีความเห็นรับราคาของผู้เสนอราคารายดังกล่าว เสนอผู้มีอำนาจตกลงจ้างบริษัทกด้วยวงเงินเจ็ดร้อยล้านบาท
ครับ
โดยคณะกรรมการเนี่ย ก็ไม่ได้พิจารณารายละเอียดของผลงานที่บริษัทกเสนอมาว่าเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่ควรจะเป็นหรือไม่
อื
เป็นไปตามเจตนารมณ์ของการกำหนดผลงานหรือไม่
ม
ดูแต่จำนวนผลงาน ค่าก่อสร้างตามสัญญาในหนังสือรับรองผลงานเท่านั้นว่ามียอดไม่ต่ำกว่าสามร้อยล้านบาท
อาครับ
ตามประกาศกำหนด
อืม ค่ะ
โดยโดยไม่ไม่ไม่ได้ ตรวจสอบผ่านปริมาณงานที่แท้จริงว่า ผลงานก่อสร้างเป็นประเภทเดียวกันกับงานที่จ้างหรือไม่ ซึ่งจากการตรวจสอบของสำนักตรวจสอบ
อืม
ก็พบว่าผลงานที่บริษัทกเนี่ย เสนอมาเนี่ย ในจำนวนสี่ร้อยล้านบาทเนี่ยเนื้องานของปริมาณงานรับจ้างก่อสร้างก็แบ่งเป็นงานตกแต่งภายในอาคารเนี่ย และคุรุภัณฑ์จัดซื้อมาพร้อมติดตั้งเนี่ยมีจำนวนห้าสิบเจ็ดล้านบาท ส่วนงานที่เหลือเนี่ย สามร้อย สี่สิบ กว่าล้านบาทเนี่ย เป็นโครงสร้างอาคารและรากฐาน นั่นก็หมายความว่า
อืม
ผลงานที่ทางผู้รับจ้างยื่นเสนอเข้ามาเนี่ยเป็นผลงานประเภท งานรับจ้างตกแต่งภายในมีจำนวนน้อยกว่า หน่วย
อา ครับ
หน่วยงานประกาศกำหนดไว้ก็คือสามร้อยล้านบาท ในเรื่องนี้สตงพิจารณาแล้วเห็นว่าการพิจารณารับราคาของผู้เสนอราคาดังกล่าวน่าจะไม่ถูกต้องและครบถ้วนเป็นไปตามเจตนารมณ์การกำหนดผลงานตามหลักเกณฑ์ที่กรมบัญชีกลางกำหนดไว้
ค่ะ
ครับ
ก็แสดงว่าการที่กรมบัญชีกลางมีเจตนารมณ์ของการกำหนดเงื่อนไขของผลงานไว้เนี่ย น่าจะเป็นประโยชน์ ประโยชน์ที่ได้รับก็คือการกำหนดเป็นมาตรฐานอย่างนี้เหรอคะ
ครับก็คือโดยหลักเจตนารมณ์ในการกำหนดผลงานของผู้เสนอราคารับจ้างงานก่อสร้างเนี่ยมันก็มีเกณฑ์มาตรฐานอยู่ว่าเพื่อให้ได้ผู้ประกอบการหรือผู้รับจ้างเนี่ยที่มีประสบการณ์มีทักษะมีฝีมือในงานที่จ้างทำนั้นและ เมื่อได้ผู้ประกอบการหรือผู้รับจ้างมีประสบการณ์และมีเทคนิคการทำงานจ้างในประเภทนั้นแล้วย่อมส่งผลถึงราคาที่เสนอนั้นด้วย อันจะเป็นประโยชน์ กับส่วนราชการทั้งเรื่องเวลาในการก่อสร้าง ทั้งเรื่องงบประมาณและทั้งเรื่องคุณภาพของงานนั้นด้วยครับถ้าถ้าผู้รับจ้าง
อ๋อค่ะ
มีประสบการณ์แล้วอย่างอื่นเนี่ยมันก็ต้องสามารถทำให้ราชการได้ประโยชน์ครับที่ที่ที่ต้องกำหนดผลงานของผู้รับจ้างไว้
อะ
ตามเจตนารมณ์ที่กรมบัญชีกลางกำหนดไว้อย่างนี้ครับ
ค่ะ ว่ากันง่ายๆก็คือจะทำให้เลือกเฟ้นบริษัทที่เข้ามาเป็นคนที่มีวิชาชีพ มีคุณภาพ แล้วก็ทำให้ประโยชน์กับราชการได้มากที่สุดนั่นเอง
ใช่ครับ
อ๋อค่ะ
ก็ก็จะได้บริษัทที่มีความเชี่ยวชาญ
ใช่ครับใช่ครับ
อา
อา
คราวนี้ถ้านอกเหนือจากในเรื่องของการกำหนดเงื่อนไขในเรื่องของการกำหนดผลงานแล้วมันมีประเด็นอื่นอีกไหมคะ
อีกประเด็นหนึ่งที่ที่เราพบก็คือในเรื่องของงานในโครงการนี้นะครับ งานจ้างนี้ปริมาณงานส่วนมากอ่ะมันเป็นคุรุภัณฑ์ซื้อมาพร้อมติดตั้งตาม ที โอ อาร์ มีกำหนดคุณลักษณะรายละเอียดเฉพาะไว้อยู่แล้วซึ่งในขั้นตอนประกาศประกวดราคาในหน่วยงานไม่ได้กำหนดให้ผู้เสนอราคาต้องยื่นแคตตาล็อกหรือแบบรูปรายละเอียดเฉพาะของครุภัณฑ์ที่จะซื้อมากับการเสนอราคาไว้ด้วยจากการตรวจสอบการยื่นข้อเสนอราคาของผู้รับจ้างทางระบบ อี จี พี เนี่ยคือการประกวดราคาทาง e-bidding เนี่ยทุกหน่วยงานก็ต้องเข้าระบบ อี จี พี แล้วก็การเสนอราคาและการยื่นเอกสารก็ต้องผ่านระบบ อี จี พี ของกรมบัญชีกลางทั้งหมดทางสงก็ได้เข้าไปตรวจสอบระบบก็พบว่าผู้เสนอราคามีการยื่นแคตตาล็อกรายละเอียดเฉพาะเข้ามาด้วยโดยมีการระบุยี่ห้อมีการระบุคุณลักษณะเฉพาะของครุภัณฑ์ที่จะซื้อมาพร้อมในคราวเดียวกันกับการเสนอราคาแต่ทางหน่วยงานเนี่ยไม่นำเอกสารดังกล่าวมาประกอบการพิจารณา การรับราคาของผู้เสนอราคารายนั้นว่าครุภัณฑ์ที่ผู้เสนอราคาผู้รับจ้างหรือผู้เสนอราคาเสนอเข้ามาเนี่ยเหมาะสมครบถ้วนถูกต้องตรงตามความความต้องการที่กำหนดไว้ใน ที โอ อาร์ หรือไม่โดยหน่วยงานได้กล่าวคือเราได้สอบถามหน่วยงานนะครับว่าว่าเหตุผลที่เขาไม่เอาเอกสารเนี่ยที่ทางผู้เสนอราคาเสนอเข้ามามาประกอบการพิจารณาเขามีเหตุผลอะไรมั่งเนี่ยทางหน่วยงานก็ได้กล่าวอ้างว่าตามประกาศเนื่องจากตามประกาศหน่วยงานไม่ได้กำหนดให้ต้องยื่นแต่ผู้เสนอราคายื่นเข้ามาเนี่ยเจ้าที่ที่รับผิดชอบจึงไม่ได้นำมาประกอบการพิจารณาซึ่งในการพิจารณาการจัดจ้างครั้งนี้จะพิจารณาราคาตามที่ผู้เสนอราคาเสนอมาเป็นหลักส่วนครุภัณฑ์ที่จัดหาจะพิจารณาในขั้นตอนของการส่งมอบและติดตั้งภายหลังเนี่ยซึ่งในลักษณะของการประกวดราคาโดยโดยวิธี
ครับ
e-bidding เนี่ยตามหลักการเนี่ยถึงแม้หน่วยงานจะไม่กำหนดให้ผู้เสนอราคาต้องยื่นเอกสารใดไว้ในประกาศประกวดราคาเนี่ยแต่ถ้าผู้เสนอราคาได้เสนอยื่นเข้ามาในการเสนอราคาเนี่ยในครั้งนั้นอ่ะก็ไม่ผิดและหน่วยงานก็ต้องนำมาประกอบการพิจารณาด้วยซึ่งในในการพิจารณาราคาของงานจ้างจัดซื้อจัดจ้างครั้งนี้หน่วยงานก็ต้องพิจารณาราคาประกอบกับคุณลักษณะเฉพาะของครุภัณฑ์ที่ผู้เสนอราคาเสนอมาว่าเป็นไปตามคุณลักษณะเฉพาะหรือแบบรูปรายการตามที่กำหนดไว้ใน ที โอ อาร์ หรือไม่เป็นไปตามความต้องการของหน่วยงานหรือไม่ก่อนที่จะเสนออนุมัติ
อืม
ให้มีการตกลงทำสัญญาจ้างระหว่างกันระหว่างหน่วยงานกับผู้รับจ้างครับ
ค่ะ แล้วถ้าตรวจสอบแล้ว เวลาได้มาปรากฏว่าไม่ตรงตาม ที โอ อาร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีอะไรเกิดขึ้นมา
ครับคือพอตรวจสอบแล้วไม่ตรงกับ ที โอ อาร์ เนี่ย ลักษณะมันก็จะพัวพันไปถึงถึงเรื่องการส่งมอบ มอบของมอบมอบครุภัณฑ์นั้นใช่ไหมคือ
อา การตรวจรับอา ค่ะ
ที โอ อาร์ กำหนดไว้อีกอย่าง ผู้เสนอราคาก็เสนอเข้ามาแต่สุดท้าย หน่วยงานก็ไม่ได้เอา เอกสารที่ผู้เสนอเข้ามาคือเจตนาของผู้เสนอราคาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสัญญาเนี่ยสำหรับในเรื่องนี้สุดท้ายเนี่ยตามใบเสนอราคาผู้เสนอราคาได้เสนอมายี่ห้อ สมมติว่ายี่ห้อ A ใช่ไหมมาแต่ขั้นตอนการการมาถึงขั้นตอนการส่งมอบเนี่ย ผู้รับจ้าง ก็ประสงค์จะส่งมอบอีกยี่ห้อหนึ่งก็คือยี่ห้อ B เข้ามา
ค่ะ
ในขั้นตอนการส่งมอบ ก็ซึ่งแสดงว่าการส่งมอบก็ไม่เป็นไปตามสัญญา
อา
ครับ
ซึ่งการส่งมอบไม่เป็นไปตามก็จะเป็นปัญหากับคณะกรรมการตรวจการจ้างอีกลักษณะอย่างเงี้ยคือคือมันเมื่อเมื่อเริ่มต้นมันมันไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดแล้วสุดท้ายมันก็จะมันก็จะรวนไปหมดระหว่างในเรื่องของการส่งมอบ ของที่แท้จริงเนี่ยครับ
อืม ค่ะ อันนี้ถามเป็นความรู้นิดหนึ่งได้ไหมคะ อย่างตั้งแต่ตั้งแต่เรื่องของการกำหนด
ครับครับ
ที โอ อาร์ ค่ะ บางทีด้วยความที่ถ้าเราเป็นคนใช้ของ หรือเราอยู่คุ้นชินกับอุปกรณ์ต่างๆ
อืมครับ
นานามามากมายก่ายกองเนี่ย เราก็จะรู้ว่า อา ของยี่ห้อเนี้ยมันดี ของยี่ห้อนี้บริษัทเขามีบริการหลังการขายที่ดี ถ้าเราอยากได้บริษัทเนี้ย เพราะว่าเรารู้สึกว่าของมันดีมีคุณภาพจริง
อา
ๆ แต่ว่ามันก็ผิดตรงล็อกสเปกอะ เออ แล้วเราจะมีหนทางในการทำอะไรได้เปล่าคะ?
ถ้าถ้ามันมีมากรายเนี่ยมันก็สามารถที่กำหนดคือการกำหนดคุณลักษณะเฉพาะของของอ่าคุรุภัณฑ์นะนะเอาเรียกคุรุภัณฑ์นะนะ
ค่ะ
การกำหนดคุณลักษณะเฉพาะเนี่ย คือโดยโดยระเบียบหรือโดยโดยกฎหมายการจัดซื้อจ้างเนี่ย เอ่อเขาห้ามไว้ห้ามห้ามกำหนดให้ให้ให้มีคุณลักษณะเอ่อใกล้เคียงกับยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งหรือหรือ
ค่ะ
เอ่อ ลักษณะเหมือนเหมือนเขาเรียกว่าเป็นการล็อกสเปคอ่ะพูด
ที่ล็อกล็อกสเปกห้ามล็อก
อาครับ
เป็นภาษาแบบ
สเปกอา
ล็อกสเปคเนี่ยเขาก็ห้ามไว้เพราะมันจะเป็นเรื่องของการไม่ไม่เปิดโอกาสให้มีการแข่งขันราคาอย่างเป็นธรรมอันนี้ก็ห้ามไว้
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าหน่วยงานมีเหตุผลความจำเป็นที่จะสามารถดำเนินการจัดหาไอ้ไอ้คุรุภัณฑ์ที่เราต้องการเนี่ยมันก็อยู่อยู่ที่เหตุผลของเราว่า ในในคุรุภัณฑ์ในตัวนั้นอ่ะ มี มีผู้ประกอบการ หลายรายหรือไม่ใช่ไหมเราก็เขียนสเปคเขียน ที โอ อาร์ ให้มันกว้างๆไว้แต่เวลามาพิจารณาเนี่ยมันก็อยู่ที่ว่าเราจะพิจารณาถึงประสิทธิภาพเขาเรียกว่าการจัดการจัดหาแบบมีประสิทธิภาพของครุภัณฑ์นั้นด้วยอันนี้อันนี้คือคือแนวทาง ของการ จัดซื้อจ้างของหน่วยงานภาครัฐที่กำหนดไว้ คือพูดง่ายคือไม่ไม่ให้ล็อกสเปคนะฮะก็คือก็คือเปิดพยายามเปิดกว้างเว้นแต่จะจะมีผู้ประกอบการรายเดียว
ค่ะ
อย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะซื้อหรือจัดหาโดยวิธีเจาะจงไปเลยก็ได้อันเนี้ย ก็อยู่อยู่ที่ความต้องการของหน่วยงาน ครับ
ค่ะ
ก็คือนอกจากที่จะเอาตัวราคามาพิจารณาแล้วเนี่ย เราเอาประสิทธิภาพ
อืม
อ่า ที่อาจจะดีกว่า มาพิจารณาร่วมด้วย
ครับ
เข้าใจถูกไหมครับ?
ครับถูกต้องครับครับก็คือก็คือเอาราคา คือคือโดยหลักอ่ะโดยหลักเขาก็จะพิจารณาราคาก่อน
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมแต่แต่ถ้าถ้าเห็นว่าราคาแล้วมันไม่สามารถที่จะ ทำให้เกิดประโยชน์กับ ทางราชการอย่าง
ค่ะ
อา
เงี้ยเขาก็ต้องเอาเรื่องคุณภาพเข้ามามามาช่วยในการจัดหาครับ
เป็นอีกปัจจัยหนึ่งช่วยอาค่ะ
ครับอันนี้ครับ
อ๋อ ค่ะ ว่าไปแล้วในเรื่องของการตรวจสอบเชิงป้องกันเนี่ย ก็น่าจะมีประโยชน์กับหน่วยงานภาครัฐมากขึ้นอะนะคะ เพราะว่าบางทีไม่งั้นเราก็จะเดินไปแบบไม่ ไม่รู้ทิศทางแล้วมันเกิดความผิดพลาดโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ
ครับ
หรือว่าไม่ได้รู้กฎระเบียบได้ เพราะฉะนั้นอยากให้ท่านผอ.ภูวดลช่วย ช่วยสรุปประเด็นสักนิดหนึ่งว่า ประโยชน์ที่เราได้รับจากการที่เรามีการตรวจสอบเชิงป้องกันเนี่ย มันมีอะไรบ้างคะ
คืองานลักษณะงานตรวจสอบเชิงป้องกันเนี่ยเป็นการตรวจสอบ งานที่อยู่ระหว่างดำเนินการ ของหน่วยรับตรวจนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่อง คือคือ ภาษาภาษาสมัยก่อนเนี่ยเขาเขาจะชอบ กล่าว กล่าวตู่นะว่าสตงเนี่ยชอบไปจับผิด ไม่ไม่ไม่อยากใช้คำว่าจับผิดว่าว่างานตรวจสอบเชิงป้องกันเนี่ย
อืม
ไม่ได้ตรวจสอบเพื่อจับผิด
ค่ะ
แต่เป็นการตรวจสอบ มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน หรือโครงการที่หน่วยรับตรวจกำลังดำเนินการนั้นเป็นสำคัญ หากพบว่า มีความเสี่ยง ที่จะทำให้เป้าหมายการดำเนินโครงการอาจจะไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ หรือไม่คุ้มค่าหรือไม่มีประสิทธิภาพ หรืออาจจะเป็นไปในทางไม่สุจริต ตามทางที่สตงตรวจสอบ เอ่อเมื่อสตงตรวจสอบพบก็จะเสนอแนะหรือแนะนำ ในทางปฏิบัติที่ถูกต้อง เอ่อที่ควรจะเป็น หรือให้มีการควบคุมกำกับ หรือแก้ไข ทั้งนี้ก็เพื่อปกปิด ช่อง ทางความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้น เพื่อเป็นการป้องกันความเสียหายที่จะทำให้ราชการเนี่ย เสียประโยชน์
ค่ะ
โดยอยู่บนหลักความคิดว่า ป้องกันเนี่ย ย่อมดีกว่าปราบปราม และแก้ไข
อ่า
อืมค่ะ
ถ้าหากเกิดความเสียหายขึ้นมาเนี่ย แล้วเนี่ย ก็ยากที่จะหาทางเยียวยาแก้ไขได้ เป็นการรักษาไว้ซึ่งทั้งเงินของแผ่นดิน และตัวของข้าราชการผู้ปฏิบัติหน้าที่ เองนั้นด้วยเนื่องจาก ผมเชื่อว่าข้าราชการหรือเจ้าที่ของรัฐเนี่ย ทุกคนที่ที่เข้ามาทำงาน เพื่อส่วนรวมเพื่อประเทศชาติเนี่ย ทุกคนมีเจตนาดีเท่านั้น ทั้งนั้นนะแต่พอมามาอยู่ในแวดวงที่ ที่มันมีโอกาสบางทีอาจจะพลั้งเผลอไปมั่งเนี่ยเพราะไม่มีการไปปิดช่องว่างช่องโหว่ที่มันมันอาจจะทำให้เกิดเขาคิดในทางที่จะไม่สุจริตเนี่ยมันเขาก็จะหลวมตัวไป ลักษณะอย่างเงี้ย ถ้าเรามีการป้องกัน ปิดโอกาสที่จะทำให้เกิดความเสียหายเราก็ก็น่าจะเป็นประโยชน์ กับประเทศชาติได้มาก ทีเดียวนะครับในความคิดของผมนะครับลักษณะเนี้ยคือคืองานป้องกันเนี่ย ครับ
ค่ะ ก็ตอนนี้ก็ถือว่าถ้าเป็นการช่วยประคองหน่วยงานต่างๆด้วยนะคะว่าให้เดินไปให้ให้ถูกต้องแล้วก็ใช้เงินให้อย่างมีประสิทธิภาพอันนี้มันเป็นเหมือนกับการ ฝึกในเรื่องราวของค่านิยมทำให้ถูกต้องตั้งแต่แรกเป็นนิสัยคงดีที่สุดดีกว่าไปทำให้ผิดพลาดและต้องมานั่ง
อืม ใช่ครับ
ครับ
แก้ไขอ่า
ใช่ครับ
นะคะวันนี้ก็ต้อง
ใช่ใช่ครับ
ก็ต้องขอบคุณนะคะท่านผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบพิเศษที่สองคุณภูวดลภูบุญเติมค่ะให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้กราบขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
ช่องทางในการที่เราจะติดต่อกับสตงหรือว่าสอบถามในเรื่องราวของรายละเอียดอย่างเช่นกรณีแบบนี้ค่ะโทรศัพท์ไปปรึกษาได้เลยนะเพราะบางทีเนี่ย
อา ใช่ครับ
เราเราอาจจะไม่ได้รู้หมดทุกสิ่งทุกอย่างสตงนี่คือผู้ให้คำปรึกษากับท่านเพราะฉะนั้น
อาใช่ ใช่ครับ
อย่าเกรงใจที่จะโทรไปสอบถามถ้าท่านไม่รู้ติดต่อยังไงคะ
ใช่ครับ ครับ ถ้า เอ่อ เบอร์โทรศัพท์ที่จะติดต่อสอบถามได้นะครับ ก็จะเป็น ศูนย์สอง สองเจ็ดหนึ่ง แปดพัน นะครับ ก็สอบถามได้เลย เพราะว่าตาม พรบใหม่ของเราเนี่ย บทบาทสำคัญบทบาทหนึ่งก็คือการให้คำแนะนำปรึกษา ใช่ครับ รวมไปถึงถ้าสมมุติว่าจะมีการร้องเรียนทางเว็บไซต์ก็ได้เช่นกันนะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ออดิท ดอท จีโอ ดอท ทีเอช หรือสามารถติดตามข่าวสาร หรือสาระความรู้ต่างๆของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินได้นะครับ ในช่องทางทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ Twitter นะครับ โดยเซิร์ชคำว่าสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินครับ
ค่ะก็มีหลายๆช่องทางให้คุณผู้ฟังได้ติดตามกันนะคะแล้วก็สร้างองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการตรวจเงินแผ่นดินตอนนี้เรื่องราวของการตรวจเงินแผ่นดินนั้นก็ถือว่าเป็นหน้าที่ของประชาชนด้วยนะคะการเป็นหูเป็นตาให้กับบ้านเมืองก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะเพราะว่าเงินแผ่นดินคือเงินของประชาชนนะคะวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงวันนี้นะคะคุณธนภัทรปัญญาเฟื่องและดิฉันนันประภัสเฉลิมสินหิรัญขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ติดตามรับฟังรายการ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตง ทุกวันพฤหัสบดี เป็นประจำทุกสัปดาห์